สวัสดีนะคะ พากันแอบมารีบมาจะมาซื้อของดู แต่ละร้านปิดหมดเลย จะมาซื้อของดูบรรยากาศรอบๆ เหมือนเมืองร้างเลยไม่มีเลย อยู่แถวบ้านนี่แหละ พอดีมีเซเว่น แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะปิดเหมือนกัน ก็เลยพากันแอบมา เดี๋ยวไปเดินซื้อของข้างในเซเว่นก่อน มีอะไรหรือเปล่า น่ะ ที่นี่ก็ไม่มีคนเลย เงียบมาก ต้องมาตุนของไว้อีก เอาอะไร
โยเกิร์ตค่ะ
เอานมก่อน
ไส้กรอก
อะไรก็มีหมดแหละ แต่ว่ามันออกมาลำบาก
เจ็ดเหรียญ
ฮะ กี่บาท
ตะกี้ห้าเหรียญ
ปาดขึ้นราคาเลยเจ็ดเหรียญแต่ก่อนห้าเหรียญ
เป็นเจ็ดเหรียญ
ซีพีก็มี ซื้อข้าวไปตุนไว้ก่อน เอาไหม มาถึงประเทศมาเลเซียเลย ซื้อนม เอาไปตุนไว้อีกสองสามวันเห็นบอกจะมีประกาศเคอร์ฟิวอีกแล้ว ทีนี้ห้ามออกจากบ้านเลย ของก็มีหมดอยู่ มีหรือเปล่า
มีกระดาษ
เหรอ
ซีพี
น้ำยาล้างมือ
แชมพูเต็มเลย
ไหนมีไหม
นี่ไง
อ๋อ มีเยอะ เจลก็มีเยอะ
เนี่ยมันน่าจะหมด
ๆ มีหรือเปล่า เดี๋ยวถามเขาก่อนซื้อแมสมีหรือเปล่า Ada ada masker ini tak ada. อ๋อ ไม่มี อยู่นี่ก็ไม่มีหมด
เอาเฮียหมดละ
ไม่มีหมด จะมาซื้อแมสด้วยไม่มี แต่ว่าเจลล้างมือมีอยู่
เป็นเนื้ออยู่บ้านแล้วมันหาซื้อยาก อันละเท่าใดบุ
แต่ขวดน้อย
เหรอ
พอดีตัวพกพาง่าย
อืม
ๆยาก
มีแค่นี้แหละเจลล้างมือ อันเท่าไหร่ขวดกี่บาทจ๊ะ
ไม่รู้ค่ะ เอาหมดเลย
เหรออันเดียวก็พอแล้วแหละ
กลัว
ก็มีแล้วสอง
สงสารเนาะ
จะซื้อไปกิน
อัน
จะซื้อไปกิน
<laughs> กินไม่ได้นะเขาตายแล้ว
ก็มีอยู่สองอันซื้อไปแล้วอัน
เหรอ
เอออันนี้ก็ซื้อ อันนี้ยี่ห้อเดฟตอนไงก็อยากได้
เหรอไม่ได้โฆษณานะคะ
ค่าโฆษณา
<laughs> หมดแล้วมาซื้อหมดเกลี้ยงเลย ซื้อขนมไปด้วย ซื้อไปตุน
ผ้าอนามัย
เอาอะไร ป้าดวิสันสยากลัวอด
มักสื่อแต่ว่ามัก
น่าสงสารเนาะ คนอยู่ต่างประเทศก็ลำบากอย่างนี้แหละ อดทนเอาสู้ๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ผ่านโรคร้ายไปให้ได้ ซื้อปลากระป๋องไปไว้ ปลากระป๋องสี่เหรียญเก้าสิบเซนต์ เอาไหมมาม่าเอาไหมอยู่นี่ก็มี เหรอ ซื้อปลากระป๋องก่อน ไข่ก็มี ไข่ที่นี่ หกลูกสี่เหรียญห้าสิบ สี่เหรียญห้าสิบเซนต์ ไข่มีมีหกลูกเอง สี่เหรียญห้าสิบ
แพง
แพงเหรอ ยามนี้อะไรก็แพงเนาะ อืม ขึ้นราคาหมดกี่บาท
ซื้อยาสีฟันไปด้วยไหมเดี๋ยวมันก็หมดไม่ได้ออกนานแล้ว
เหรอ มีอยู่ โอเค เดี๋ยวหาซื้อของก่อน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ